พบกับอีกหนึ่งทีมกันเลยดีกว่า เป็นทีมของหนุ่มหน้ามนนะครับ คนซื่อที่มากับสาวน้อยหน้าใสสไตล์ลูกทุ่งจากเวทีประกวดร้องเพลง ไปพบกับเขากันเลย คุณไอซ์หลวงพระเนตรและคุณปิยฉัตรลูกทุ่งไอดอลสวัสดีครับ สวัสดีครับ ที่ทำตามสัญญาที่ให้กับไอซ์ไว้
ขอบคุณมากพี่เอครับ
นะครับ ไอซ์อยากมาเล่นในรายการ
อยากมาเล่นมากครับ
แล้ววันนี้จับคู่มากับปิยฉัตร
ครับ
คุยกันหรือยัง
คุยกันแล้วครับ คุยกัน 2 ชั่วโมงครับ
เป็นยังไงครับรู้เรื่องไหม
รู้จักแค่ชื่อครับ ไม่รู้ว่าพี่เขาพูดอะไรครับ
เอาเหรอ
ครับ
แล้วปิยฉัตรคุยกับไอซ์ไหม
คุยอยู่ค่ะ
แล้วรู้เรื่องไหม
คุยหูเรื่องแต่ว่าเขาบ่หูเรื่องหนูค่ะ
แล้ววันนี้ มาเล่นในรายการคุยกันไหมว่าวางแผนไหมว่าใครจะทำอะไรยังไง
โอ้
ครับ
ให้หนูไปก่อนหมู่ค่ะ
ครับผม
แล้วสองคนนี้ใครเก่งกว่ากัน
ยังไม่รู้ครับ
แต่ว่าหนูปึกค่ะ
ครับ
อะไรนะ
อ่ะหนู
หนูปึ๊ก
หนูว่าหนูปึกแปลว่า
แปลว่า
หนูฉลาดน้อยอะค่ะ
พอกันอันนี้ก็ง่าวเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
อ่า
ทำไมปิยฉัตรปากสั่นอีกแล้วอ่ะ
โอ้นี่เอา
มันหนาวค่ะ
หนาว
มันหนาวมันหนาว
เอามันหนาว
ผมพกเสื้อแขนยาวให้พี่เขาอยู่ครับ
โอ้โห
ครับผม
โอ้ยมีเสื้อด้วยมีเสื้อด้วย
ป้า สุภาพบุรุษมากเลย
ด้วยความห่วงใยครับ
take care เนาะ
โอ้
โอ้ย
ย
ผิดด้านฮะ
เดี๋ยว
นี่นะครับนี่นะครับปรึกษากันเมื่อกี้เหมือนจะได้เรื่องแต่ก็ไม่ได้เรื่องครับ ผมก็งงแบบเป็นคนแรกที่ทำให้ผมปวดหัวนะครับพี่ปิยฉัตรครับ
เดี๋ยวค่ะ เอ้ยโมเมนต์
เดี๋ยว
ครับ
นี่คือคนแรกที่ทำให้คุณปวดหัว
ใช่ครับ
แล้วคุณรู้ไหมว่าคุณก็ทำให้ผมปวดหัวนานแล้ว
ครับ โอ้
อะ
สงสัยกรรมติดจรวดครับผม
อ๋อเหรอ
ครับผมครับ
โอ้คุยกับทีมนี้ใช้เวลานานเหลือเกิน มาทีมนี้กันบ้างคุณกระแตคุณนุชวันนี้มั่นใจขนาดไหน
ก็ เอาจริงๆคือเวลาไปรายการเกมอะไรแบบนี้หนูก็จะทบทวนตัวเองตลอดค่ะ
ว่า
ดูทำกันบ้านทำกันบ้านมา
อ๋อ
ไม่ใช่ทบทวนว่าตัวเองจะทำได้หรือเปล่าสมองได้หรือเปล่า
ก่อน สติได้ไหม
วันนี้พร้อมไหมฮะ
ค่ะพร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ถ้า